พี่
เอา อ้าวทำอะไรกัน น้องนีน่า
สวัสดีค่ะพี่ยัง
ทำอะไรลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ท่องเพลงค่ะลูก
เออ โอ้นี่บ่สภาพในการท่องเพลง เอาบรรยากาศแบบนี้เลยบ่
เย็นเย็นพี่น้องเย็นแห้งอยู่ห่มใหม่เย็นบักคัก
ฮะ จะวางสั้นบ่
เบิ้งลมเลื่อนแห้ง
อืม
ลมเลื่อนแห้งพี่น้องเย็น
ผู้ละเปลี่ยนเตือนแล้วเป็นตะอยู่ว่าหมองอยู่หมองเศร้าเฮาบัดนี้
จะอยู่บาทนี่เพราะเป็นตาย่านแล้วค่ะว่าที่แหลกย่านอยู่
ปาด รถมื้อเช้าเกตฟังทิศตะวันออกบัดนี้เกตเที่ยทางทิศตะวันตกแล้วบัดนี้ เปลี่ยนเอิดเติดเลยบัดนี้ โอ้เป็นตะอยู่แต่เช้า ลูกๆก็มากันเบิดแล้วตัว
ใกล้เบิดแล้วใกล้ครบแล้ว
อืม อ่าตัว ขี่ลังเงียบเพราะเขาตาของเจ้าพ่อแห้งเลย <laughs> เบิ่งเนี่ยสภาพเขาไปทางใดเบิดล่ะทีมงานลูกๆ
นี่ละแยกแยกแยกกันนางอยู่น้ำหอมใหม่หอมไหลทั้ง
ไปหาทองกอลอกอล่ำบ่
หาทองก่อนล่ำหาทองเวลามันจ่อแล้วพี่น้องจ่อแล้วยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ
เออเอาเอา
ให้กำลังใจลูกหลาน
เอาจวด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  เดี๋ยวจะไปเบิ่งทางพุ่นเอาดารามาไปก่อน
มาแล้วอีเดรถนั่ง
เออเอาดาราก็มาแล้วโอ้นี่บ่ เออ เอา ทางนี้โอ้บักกดตัวนี้คือขังไว้หรอพ่อใหญ่ ฮะบ่เลย
บ่ขังบ่ได้บ่ขังบ่ได้อยู่ใกล้รถผู้ใหญ่บ้านบ่ได้
ฮะ แม่นบ่
เห็นกันย่ำใดเตะรถผู้ใหญ่บ้านย่ำนั่น
โอ้บักสูมาส้นแต่ไกลเจ้าก็ได้
<laughs>
ตีฮอดรถเนี่ย
เตะฮอดรถมันซองเห็นเจ้าของอยู่ในรถนั่น
กันเอาไปตีก็สิบ่ โอ้ สิบ่มึนขนาดนี้ สู้อย่างเดียวอ่ะ
เงินกว่าเจ้าของมันอยู่
เอา จักหน่อยเดี๋ยวผมจะเอิ้นมาร่วมตัวกันเด้ออาจารย์
ครับเรื่องนั้นแจกก่อนล่ำแน่แล้วล่ะ
อืมเอาเอา
จังน้อยลูกหลานมายังจุ่มกันเทื่อเดียว
เอาถ่ายอยู่นี่แหละ
เขาเรื่องเขาเล่า
ก็บอกไว้เบิดแล้วล่ะข้าวเดียวเขา ทีมงานก็กำลังสิร่วมตัวกัน
แจกก่อนล่ำแล้วเดี๋ยวนี้ถ่าสองคนเท่านั้นละ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งพื้นที่ทางพี่ก่อนอาจารย์ เอา ครับโอ้ ช่วงเช้าอยู่หม่องนี้ ช่วงบ่ายนี่ครับกำลังเปลี่ยนแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ เอา <laughs> เอา
สวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดแล้วบ่
สวัสดีพี่น้องฟ้องไป
เปลี่ยนพูดแล้วครับผม
ฮะ
เมื่อเช้านี้แม่นันสะอันแม่นัน
อะ ฮะ เอาเสียงผู้ใดสอดแทรกเนี่ย
เมื่อเช้าแม่นัน กวาดอันปูนกวาดนั่นบัดนี้ตกเข้าแรงใบมาว่าคุ้มเฮ็ดตัดหญ้าอีกหรือบัดเนี่ย
หึ คือตัดได้เร็วแต่ว่า
งานที่เรารักคือก็แหละพี่น้อง
โอ้ยเร็วครับพี่น้อง
ฮะ ปาดซำเนรมิตเอาบ่
ครับทำนี่แหละมีเอา
เอาพ่อคือไปตลาดมาเขาเดี๋ยวไปอำเภอมาบ่พอสองชั่วโมง
ซ้ำฝันพ่อประเภทซ้ำนี่เด้อประเภทยานี่เด้อพ่อเด้อ
เนี่ย เอาว่าว่าว่าเพียงใด
เออ
ไม่ให้ว่าจับหางหูให้ก็งูสิงมาเถอะไป
โอ้ยมาคุยไก่กัน
<laughs>
ซ้ำสิกินนี่เวียกนี่ไอ้ซ้ำเฮ็ดได้ผู้เดียวน้องเอ้ย
เนาะ
โอ
เออ
อีห้ลี
ปานนั้นติลูก
ปานนั่นครับผม
ข่อยเสียอยู่ไอ้ตัดเชียงห้างสองเชียงหมดเจ้า
แม่นเครื่องนึงพระท่านอามาอยู่เครื่องไอ้ผู้เดียวนี่แล้วมัดผู้มองนี่
อืม อ่าว่า
โอ
เป็นไง้
มีพอมาช่วยดี
เออ
ดีขึ้นหลายครับนี่
เออพอตัดหญ้าแล้วเพิ่นก็มาไถปรับ
มีรถไถมาช่วย
โอ
ดินปรับนาดิน้ให้ความ
โอ้ยอีพ่อ พ่อหญ้านี่จงไว้ในเพียงนี่แม่
ไอ้ตู้คอยร้อนเนี่ยยังจี
บ่จงไว้พ่อมันจังสิบ่ปักตีน เกลียดออกเบิดหลายก็บ่ดี หญ้ามื้อนี้มันบ่เป็นหยังดอก
เขาเขาให้ให้ยายกบแล้วปรับลงอีกครับ
อืม
ไปทางทางเข้าบัดนี้
บัดนี้เหลือหม้องใดลูกบัดนี้
บัดนี้ผมตามผมเบิ่งผมมาทางหน้าครับสิเอากาว่าให้เขาเจ้าเหลียวมาจากหนทางให้มันเห็นทิวทัศน์งามๆโอ้ยก็สิเอาแนวไปทางไปยังนี่แหละครับนั่นน่ะ
เล็มเอาติ ฮะ
เสียทางหน้าเด้
ค่อยๆเล็มออกว่ะ
ครับผมค่อยๆใหญ่กินไปเมื่อนั้นเมื่อนี้ก็สิบ่หมดไปอยู่ติ
เฮ็ดไป อย่าเฮ็ดเบิดคักหลายนะมันสิบ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้อง
เอา
เฮ็ด เบิดมื้อเดียวมื้ออื่นมาสิเฮ็ดอิหยังเอา
เดี๋ยวมันก็ปงดอกหม้องนี้มันปงเร็ว
ว่ามึงอย่าไปขึ้นยากล่ะเอ้ยกูอยากเห็นอยู่ดอกยามฝนนี่
<laughs>
โอ้ยอย่าพูดถึงเถอะ
เออแต่มันเลยโอ้ยคือไว้แท้คือไว้แท้นั่นตัว
ตัดแล้วแซมขึ้นน้ำก้นพุ่นแล้ว
เออ
อืม
ยามฝน
นั่นล่ะแต่ว่านี่ใครเนี่ยยามหนาว
โอ้
งานยามมันแล้ง
ต่อไปนี่เอาบอลมาเตะรถไปนี่เฮ็ดแกงกีฬารถทีมพระเอกทีมตลกรถ
ห่วย พ่อเบิ่งไว้แล้วเด้สถานที่ตีวอลเลย์
ฟุตซอล
เตะตะกร้อเตะฟุตซอล
เออ แม่นครับแม่นครับ
หรือบาสเกตบอล
ออกกำลังกาย
นั่นล่ะ
ได้ผสมผสาน
แม่นครับไปสักพันน้องพี่
เดี๋ยวพ่อพ่อ พ่อเอาหญ้าหม้องนี้บ่ต้องเกลียดออกเด้อเพราะว่าปรับบางๆเพราะ ปล่อยปล่อยไว้ซ้ำนี้ก็ได้หญ้าครับผม กะว่าปรับพื้นที่ไปทางพุ่นโลด เพราะว่ามันเปลี่ยนหลายมันก็ ก็ค่อยตัดเอา
อันเป็นไรมันเกี่ยงตัว
อืม
ไอ้จงไว้พ่อมันหกหกพ่อได้เล่นจังไง
โอ้คันเปลี่ยนมันก็เกี่ยงตัว
เดี๋ยวว่าจังน้อยรถมาเหยียบมายำก็
แม่นครับ
มุนเบิดแล้วอยู่นี่
แม่นครับคันเกลียดออกอะไรมันบ่มีหญ้าจับดินมันสิเละย่ำ
ปาดพื้นที่เฮาไหม
ต่อไปบ่แม่นสิเด้พี่น้อง
อืม
ต่อไปสิเป็นปูนเบิดเด้พี่น้อง
อ่า
ต่อไป
คาดการณ์ไว้แล้วบ่
แม่นครับจังว่ากันครับ
เออ
ต่อไป
ต้องถามผู้เฮ็ดก่อน
แม่โอ้ยผู้เฮ็ดนั่นใจเกินร้อยอยู่แล้วผู้
ติ
แม่น
เฮ็ดนั่น
พอเพิ่นว่าความอยากนี่มันมีอยากมันบ่เศร้าดอกมันบ่
เออ
ถูกต้องแล้ว
โอ
เออแต่อันที่กินได้ยามใดทนล่ะ
้ โอ้แสดงว่าคิดไว้ก่อนพ่อแล้วแม่นบ่นี่
คิดไว้แล้วครับผม
เฮ็ดไว้แล้วครับ
ต่อไปนี่ซุ่มมาฟังลำนี่บ่ต้องคิดยากว่า
โอ้
สิจื้นดากจื้นหยังเออหรือว่าเฮ็ดเป็นปูนบ่เลยพี่น้อง
โอ้ ปาดทั่ว
เออ
เฮ็ดเป็นปูนเฮ็ดโอ้ยหม่องอยู่หม่องเซาพุ่นแล้ว
บัดนี้เฮาก็หันเวทีออกไว้พุ่นบัดนี้โอ้ยลาพ้นได้หลายหมื่นหลายนั่นอยู่นี่พ่อ
พูดแล้วเบิ่งเบิ่งอาณาจักรบริเวณเฮา
กว้างอยู่นี่ครับนี่
ดีเด้อครับพี่น้องเมื่อเปิดวงบ่ต้องแย้มสังกะสีพี่น้อง
ปาด
มันมีหัวอยู่เลย
มันมีหัวอยู่แล้ว
เออ
บ่มีคือสิบ่มีผู้ใดมึนร้อยเขาน้ำน้ำบักจับหรอกเนาะ
โอ้ยก็บ่แน่เด้ล่ะเอ้ยผู้บ่มีเงินอยากเข้าเด้เนาะ
ยังก่อน <laughs> ลอยเขาลอยเขา
เอา
ไปเข้า
ลอย
ร้อยเขาน้ำน้ำบักจับ ก็สิบ่มีคนมึนปานนั้นหรอก
ห่วย
จังว่าบ่แม่เด้แนวมื้อนี้เนาะ
เขาก็เขียนติดไว้ไว้ตัวเนาะที่นี่ไฟซอดกับบ้านตัว
เฮาก็เฮาก็วาง
มันสิยากจัง
วางลวดไฟไว้เลย
เออที่นี่
คือกันกับ
โอ้
ไฟซอด
อันเขาขังงัวขังควายไหมกันงัวกันควายเขามากินหญ้ากินโพดผลผลิตแม่นบ่
เออ แม่นได้
เออเฮากันไว้เลยมาเขาก็ซอดลวด
แม่นบ่ล่ะ
เขาทางเดียวพี่น้องคือปอง
มันสิสิบ่ซ้ำวางสนุกเจ้าของนั่นบ่
<laughs> บ่ซุ่มเดเสือลงไปขี่ไปเหี่ยวไปซอดอยู่หั่นอีกซะล่ะ
กำก้วนออกดังคอม <laughs> ไอ้ไปยืนสูบยายังหันมาที่ถ้ามาเตี้ยแหล่ไว้ละคน
เออ เอาเอาเอาพากันไปลูก
ครับ
เดี๋ยวยังไปยังเบิ่งมุมพี่ก่อนจะบาดนี่ โอ้นี่ กำลังเปลี่ยนแล้วครับ โอ้สะอาดสะอาดแล้วบัดนี้ นะ แล้ว สวยงามแล้วครับ นี่ที่ ปรับภูมิทัศน์ โอ้ ทางนี้เพชรตัดหญ้าครับ ยังได้ไททัน ใกล้แล้วเตะครับครับโอ้
ตอนนี้กับพากันเล่มครับ
โอ้ โอเคไปวะนี่ อ่าตัว แล้วย้อน
จ้า
แล้วย้อนเครื่องนี้เตะ
แล้วย้อนเครื่องนี้ครับพี่น้องแล้วย้อนเครื่องของอันผีเจ้าปาก
โอ้ <laughs>
ได้ตัดน้ำมุมมองรถเขาบ้องฮอดพี่น้องได้มาเล่มเอาได้มาเล่มซอยเพิ่น
อืม
มันจังแปลนขึ้นอีกค่ะ
โอ้นั่นแหละน้ำมุมมุมนี่เขาปรับปรับปรุงเอาเพราะว่ารถ
แม่นค่ะแม่นแม่น แม่นค่ะเพราะว่ารถของเขาบ่ฮอด
รถมันสอบ่ได้เด้
ของรถเขาบ่ฮอดก็ได้เอาเครื่องซอยอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น โอ้
งามแล้วค่ะงามแล้วงามแล้วพืชมองอยู่แล้วบัดนี้งามแล้ว
โอเคแล้วมันพื้นที่เฮา
จ้างามแล้ว
จากน้อยก็จะมาแล่นเตะบอลอยู่นี่แล้ว
เตะบอลเฮ็ดสนามมาเลยให้ได้หน่อยเถอะแล้วพ่อเฮาบัด
นั่นแหละ เดี๋ยวหามุมตีวอลเลย์มองได้มัน
แม่นค่ะแม่น
ห่มๆจักหน่อย
จังน้อยน้องๆได้ซื้อกับเขาก็ได้เฮ็ดมุมเฮ็ดหยังให้ค่ะได้พอได้เล่นได้อยู่กัน งามแล้วพี่น้องได้ก็แล้วล่ะค่ะกันไปนี่ก็สิเล่มน้ำคางไป
อืม เอาเอาร่วมด้วยช่วยกัน
จ้า
โอ้
อาจารย์ที่จ้า
นี่ครับบริเวณ แล้วล่ะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านปลาเผาครับนี่ ร้านส้มตำปลาเผา ไพริน นะครับร้านอาหารไพริน อยู่ใกล้ร้านอาหารครับ ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นโรงแก้ว โอ้ถือว่ามื้อนี้ เรียบร้อยเลยครับความคืบหน้าในการปรับสถานที่ บริเวณ ลานพักของทีมงาน เพชรลำเพลินครับ ถนนซีเรียนครับ เดินทางสะดวกสบายครับ สองศูนย์แปด ท่าพระโกสุมพิสัยครับ ห่างจากบริเวณบ้านแพงมากก็ประมาณสี่ร้อยเมตรครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ นะครับ บ้านแพงหมู่ที่เก้า บ้านกำนันใหม่ครับ รับโชครับทรัพย์ครับเอาความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดกับลูกกับหลาน ทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ปรับปรุง ปรับสถานที่ให้แล้วครับปรับบริเวณให้แล้ว ขอให้มีแต่แนวดีๆตลอดไปเด้อ เอาก็ถือว่าบรรยากาศในตอนนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมถือว่าเมื่อนี้ ในคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เขามาชมคลิปพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนครับ จังใดพี่น้องก็อย่าลืมครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพ้อกันแน่นอนในรูปแบบการแสดงรูปแบบโชว์สไตล์หมอลำเพลินครับของทีมงานเฮา นะครับหลากหลาย โชว์หลากหลายการแสดงนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องทักไปทางนะครับเพจเพชรลำเพลินแฟนเพจครับ ยังรอรับ นะครับการสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกและทั่วประเทศครับ เอาขอบคุณกำลังใจอีกเท่านึงครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official กับคงเชียวซ้ำนี่คลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โยนมาโยนมาอะไรก็ได้